สวัสดีกันด้วยอยู่กันใน Minecraft กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับรายการ Friend Studio TV วันนี้จะมาทำการเล่นอะไรครับ X World 2 ไง
ใช่ มึงก็ไปแอบข้างหลังกูอีกแล้วโอ้โห ปะปะปะโอ้ยโอ้ยโอ้ยแหละ
แดกดิ ตก หนึ่งล่างหนึ่งล่าง ลงมาหนึ่งล่างเลยหนึ่งล่างก็เข้าไปเลย
ฟันช่วยด้วยมือหายฟ้าฮะ
ฟ้าฟ้า เอ้ยเหลืองเหลือง
เหลืองโอเค มันน่าจะมีสีม่วงด้วยนะ เป็นช่างแอร์ในตำนาน
เก๋ เพื่อนแทนนายกระโดดมาเลยเพื่อน
อยู่ข้างล่างแล้ว บ้าหรือเปล่า รอนานอ่ะ
นะ ดาว
เดี๋ยวตัดคลิปก่อนแล้วกัน เอาละครับมาแล้วกลับมากันต่อตอนนี้เราเหลือกันอยู่แค่2
ขอ
คน ไม่
นะครับ เพื่อนเราทอดทิ้งนะแทนไปไหนแล้ววะ
แม่งทิ้งเราไว้2 คนก็ดีไม่มีคนแย่ง
ใช่ถูกต้อง เร็วเอาบล็อก เร็วไปตรงกลาง
กูขอให้มึงตกตาย
เร็วมา โอ้โหแช่ง
<laughs> เอาแล้วก็
เร็วเขาทหารเร็ว
แลกบล็อกก่อน
ไม่มีใครไปช่วยเลย
เราจะแลกอาวุธในตำนานนั่นก็คือ
สติ๊ก
แมนวอริเออร์ไม้ไล่หมาในตำนาน
ไม้ ไล่หมา
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวใช้ lucky block
กลางเลย
อุ้ยฟันได้เกาะ
นั่นแหละเก็บไปอุ้ยอุ้ยติดไฟ
อุ้ยโอ้โห
อะไรอะไร อะไรอ่ะเพื่อนอะไรอ่ะเพื่อน อุ้ยอุ้ยมีคนไปกลางแล้วมีคนไปกลางแล้ว
ปล่อยมันต่อปล่อยมันไป
โอ้ ตาย
ได้ไฟแช็กว่ะ
เร็วเร็วใครมีดาบใครมีอาวุธเอาไปเลยเอาไปตรงกลางเลย
หนึ่ง เราก็มีกันอยู่2 คนนี่แหละ
I want to go to บ้านอูมี super pickaxe เร็วกันเตียงหน่อยเพื่อน
ไปเดี๋ยวคุมเตียงให้
นายไปกลางเลยนายไปกลางเลย ว่าให้
โอ้ยแหลกไว้เดี๋ยววิ่งตก โอ้โหมาดักกันอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ไอ้ซันดูมันดิมันขุดทางเราอะ
ต่อขึ้นไปข้างบนดิ
ต่อไม่เป็นอะเองต้องมาต่อแล้ว แต่ข้าล่วง
ครับ ไม่มีขนมปังด้วย5 emerald เลยเหรอ มี super pickaxe อยู่แล้วไม่ต้องกลัว
เดี๋ยว
เพื่อนรักเราจะไปช่วยนายแล้วเพื่อน
เรา จะไปให้ถึงที่จุดหมาย
เราไปตีเตียงมันเลยแป๊บนึงเดี๋ยวไปตีให้ เอาฝากข้าฝากหลานของข้าด้วย
ฝากลูกหลานอะไร โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ฟ้ามันมาลุมเราเลยอะ
ตีกันอย่างนี้เลยเหรอ บวกบวกอย่างนี้มันต้องบวกบวกเอือ
บวกสิครับบวกโอ้ยตก
มา ล่วงเลยตาย
เราเอ้ยระวังมันมาระวังมันมาฐานระวังมันมาฐาน
ตาย คงจะมาได้หรอก
โอ้โหมันมีธนู
มันมาไม่ถึงเลยว้าล่วงแพ้แน่นอนตานี้
เฮ้ยได้ธนูแล้วได้ธนูแล้ว เอามาเลยธนูเรามีธนูแล้วนะเพื่อน
ตอนนี้อาจจะแพ้
ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยแล้วท่านูนทำไมมันปัดขากูอย่างนี้ วิ่งวิ่ง
รวมหัวแม่งเลย ต้องเอาชุดเกราะเลเวล3มาให้ได้
เดี๋ยวอย่าให้กูเอาจริงนะกูวิ่งเอาแมปไม่โหลดอีกแล้ว
เสียงคนร้อยอะ
อุ้ยอุ้ย
ตายอะ เหลืองใช่เหลืองไง
เกือบรอแล้วเกือบรอแล้วกู เกือบรอแล้วเกือบรอแล้ว
อ้าว เหลือ2ทีมแล้วเพื่อนเราแพ้แน่เลย
เหลือเรากับมันใช่ไหม
ใช่
แบบนี้มันต้องเอาจริงแล้วล่ะสัน ได้เวลาเอาจริงแล้วล่ะ
เราต้องโหดแล้วเพื่อน
เราได้เวลาเอาจริงแล้วเว้ย
เราอย่าไปยอมแพ้
ในเวลาใช้อาวุธในตำนานแล้ว
อ่ะ วิ่งไปนะตกให้มันตกนะเอาให้มันตกเลยนะอ่ะเยี่ยม
อะไรนะเพื่อน
เฮ้ยอย่าเพิ่งเอาชุดเกราะไปก่อน
มันเป็นไรเราตัวเพียวๆนี่อาวุธโอ้ยธนูมันเล็งกูแล้ว
ไหนอะมึง
ให้มาจากไหน ว้า ถ้าไปไม่ถึงจุดหมายว่ะ
ไป จะออกไปเตะใครมา60ก็พอแล้วมั้ง บล็อก เพื่อน เรามีอะไรอยากจะบอกนายเพื่อน
เอื้อ
ตายเลยเพื่อนโอ้ธนูไฟเอาละ ไม่โดนไม่ได้กินหรอก โอ้โหใส่ข้างหน้า
นี่เป็นไงอุ้ยโอ้โหกำลังจะโชว์หลบเลย แพ้ยับเยิน โอ้โห โอ้โห ไฟเต็มฐานเราเลยสัตว์
โคตรไกลเลย
เยอะเอ้ย แพ้แล้วล่ะเราแพ้แล้วล่ะ
เอ้ยกันเตียงก่อนดีกว่า
ไม่ต้องโกงไม่ต้องการแล้วบูเลย
โอ้ทำไมของเรามีอาวุธของที่อยู่นะเพื่อน ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เร็วๆไม่มีใครอยู่กลาง
ไม่ต้องพัดมาก นั่นแหละไปบุกเลย
เอาทำไมมันโดดไม่ขึ้นวะ โอ้
ติด ไหนบอกว่าไม่มีไง
มันเพิ่งมาเมื่อกี้เนี้ย ตายเลย
นี่ ดูที่มันมียศกันด้วยอ่ะ
ไปบู๊เลยดีกว่าซัน
เพื่อน
เดี๋ยวข้าบังให้เองรีบวิ่งไปตีเตียงมันนะ
ไม่เป็นไร นี่ตาย <laughs> เป็นยังแม่นแค่ไหน อุ้ยมีชุดเกราะเพชร
นี่ข้าเสียสละชีวิตให้เองโดยเฉพาะเลยนะ
เฮ้ยธนูไฟธนูไฟหลบเอาไปจิตเต้าดิ
โอ้ยแล้วทำไมกูโดน ตาย
สาหลบเอาไปจิตเต้าเนี่ยโอ้โห มาเหรออุ้ยโดน ไม่เป็น
เอาละครับคุณผู้ชมครับจังหวะนี้ มันได้บุกมาถ่ายเราแล้ว
อ่ะมันบุกมามันบุกอุ้ยอุ้ยอุ้ย
กูไปละกูไม่อยู่ละ
ตายแล้วแพ้ละ ไม่ต้องมาอยู่เลือดก่อนอยู่
อ้ว
ไม่อยู่เหมือนกันไปแล้วบ๊ายบาย
กูกำลังจะหนีขึ้นข้างบนเลย
บ๊าย บาย แน่นอนว่า
แพ้แล้วเรียบร้อย
เนี่ย เราจะไปฐานมันได้แล้วเพื่อน
คุณตายแล้ว
โอ้โหโอ้โหเกือบ
คุณปันยังรอดอยู่
หนี เพื่อนวันนี้ตัวบอลพิจิตอล เป็นยังไงโอ้โหดาบ
กูนั่งฟังมึงบ่นอยู่เนี่ยกูรอมึงอยู่
เฮ้ยตาย ตายแล้วไม่เป็นไร ต่อ
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ ใช่ไหมคุณตันพูดสิวะไอ้สัส
ใช่
แล้วใครมันดำน้ำวะเนี่ย